เออใช่ครับทุกคน วันนี้จะไปฉีดวัคซีน number สองแมทธิวคิดว่าพรุ่งนี้จะเจ็บ แต่ว่า มันเป็นอย่างนั้น
Du vet att det gjorde ont om du inte tagit det.
วะ
Du, så att det gjorde ont?
เฮ้ย
Nej.
วะ
Nej, jag tror så att det gjorde ont. Du har inte tagit den. Jag kan inte säga att det gjorde ont om du inte har tagit.
Jag har inte gjort det.
Nej, jag tror du sa ja.
What?
What? Jag tänkte säga att det gör ont så jag har inte tagit. Får vänta tills jag har tagit, säger jag.
Så imorgon tror jag det kommer göra ont.
Ah! Okej, då är jag med. <laughs>
Mm.
Pappa ding dong, make a chai thai.
อืมจะไปฉีดวัคซีนทุกคนไปเลย ฉีดวัคซีนแล้วทุกคน <sighs> ไม่เจอไม่เจ็บตอนนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ เจ็บอีหลีเด้อแต่แมทธิวสตรองมากเลย ตอนนี้กลับบ้านทุกคนกินข้าวเย็นครับ กลับบ้านเลย กินข้าวเลย
เดี๋ยวต้องให้พ่อไปซื้อนะ อันนี้พอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊ากินหมดกี่ชิ้น
หก
หกชิ้นทักทายทุกคน <laughs> อาหารเย็นมาเร็วจ้า
อืม
ถามแมทธิวว่าจะทอดหรือจะอบหม้ออบลมร้อน คือหม้อนี้เนาะ
อือหือ
ใส่ลงไปแล้วก็อบได้เลย
ครับ
แมทธิวบอกว่าไงลูก
เอ่อทอด
ทอด ทอดดีกว่า
อือหือ
ทอดทอดแล้วมันยังไงนะ
กรอบ
มันกรอบมันอร่อย
มันกรอบดี อือหือ
แล้วก็ให้นึ่งข้าวเหนียวให้ด้วย
หนึ่งข้าวเหนียว
เออใกล้จะสุกแล้วข้าวเหนียว โอเค เดี๋ยวเราจะทอดเนาะทุกคน
ครับ
ตามใจคนกิน
ว้าวเริ่มเลย พอครับแม่พัก
เออ
อันนี้ครับ
อีกชิ้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวทอดไปให้กรอบจ้า เอาเคียบให้ใส่ข้าวเหนียวให้แม่นะล้างมือยัง ใส่ข้าวนะไม่สับข้าวนะใส่ใส่
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้
โอ้โหน่ากินบ้าทุกคน
ครับ
สุกยัง
ครับ
สุกแล้วเหรอ
ครับ
โหน่ากินบ้าทุกคน น่องไก่ทอดกรอบๆเลยจ้า
ฮอนอีหลี
Gör, gör det snabbt då.
Jag kan gå till min. Åh, wow. Aj!
Så seriöst, spräcker.
เล่นบอเล่นบอ
Ja.
บอเลน
แมทธิวเล่นบอ
บอเลนครับ Kan jag bara lägga i direkt?
ม้วนม้วนมันนิดหนึ่งครับ ไม่ไม่เยอะครับลูกเดี๋ยวมันจะแน่นไป ใส่ลงไป ปิดให้ สนิท
Snart igen.
ปิดเลย
Nej, det här är mitt jobb!
ทำทำทำช่วยกัน
Nej!
Men alltså seriöst?
No!
ช่วยกันครับลูก
Häng i med.
ใช่ค่ะปิดไว้
Nej!
ใช่ใช่ ถูก
Han gjorde fel! Han vet inte hur man gör. Man gör så, Alex. Och sen gör man så.
โอเค โอเคครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
Nej.
ต้องให้พ่อไปซื้อค่ะ โอเคจ้า น่องไก่ทอดกรอบๆเนาะจ้าสีสวยๆจ้าสีสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเหนียวจ้าทุกคนตอนนี้เดี๋ยว จัด <laughs> บอกป๊าป๊าว่าไม่ต้องกินข้าวนะกินแต่ไก่พอป๊าป๊า
Sure.
เพราะว่าแกชอบไงทุกคน
I can take a little bit, kan jag få show on.
ก็เลย แกล้งแกหน่อย แกล้งว่าให้แกกินแต่ไก่ ไก่สองกิโลอะพอ
Två kilo?
เออ
Oj.
<laughs> อยากให้กินอิ่มๆไง ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะทุกคน คนก็อยากแบบกินข้าวฝีมือเมียฝีมือแม่ ฝีมือแม่ใครๆก็คิดถึงอาหารฝีมือแม่ โอ้โหทุกคนจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ เป็นจังใดล่ะยกเสิร์ฟเลยเด้อ ยกมาครับลูก ยกได้บ่
ไม่ต้องเอาให้หลง
ไม่ต้องเอา <laughs> อย่าให้มันตกครับไม่ใช่ให้มันหลงครับอย่าให้มันตกครับ Uh, jag tror det är du snor där borta. See där? Ja, såna där.
เอาเงิน
Uh-huh. ตำแตง
ไม่ใช่ตำมะละกอเพราะว่า ไม่ใช่ บอกทำไม
โอ้ย อืมแค่นี้พอทุกคน โอ้ยเอานมมากิน
Gå och släcka bort allt. Mm.
ทุกคน
Om jag ska ha
โอเคจ้ะทุกคนอาหารเย็นมื้อนี้เนาะจ้ะง่ายๆเลยจ้ะไก่ทอดสองกิโล แล้วก็ เป็น
Vänta på en av dem bättre.
ตำแตงจ้ะข้าวเหนียวเนาะจ้ะทุกคนจ้ะโอเคอ่ะเถิบเข้ามาลูก ขยับเข้ามาขยับเข้ามากินข้าวแลงกันจ้ะทักทายกันเด้อทุกคนจ้ะกินข้าวแลงกันเด้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ทอดจ้ะง่ายๆวันนี้วันศุกร์
อืม
ได้ไปโรงเรียนบ่
ไม่
กุดดันกดแล้ว
แปด
เป็นหวัดเป็นยังไงดีขึ้นไหม
นิดหน่อย
แบดระ
นิดหน่อย
นิดหน่อย อะหยองแม่ไปรับที่โรงเรียนวันนี้อืมนั่นแหละ บักซิดา
ไม่สบาย
ไม่สบายเป็นอะไร
I don't know. I say ไม่สบาย but I'm สบาย
ไม่รู้ อยู่สบายดี อืมโอเค <laughs> ทุกคน ไม่เป็นไรวันนั้นวางให้พ่อถูกแล้ว
Ska jag ta hela den där själv?
ไม่เป็นไรเดียนละอูด
Nej, jag kan lägga det.
Stryka det.
โอเค โอเค <laughs> เจกระติบข้าวอันนี้ของอาหยองเออ
Jag kan ta det lilla jag.
อันนี้ของแมทธิว
Oj, vad mycket.
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของส่วนรวมแต่เป็นกระติบข้าวอีแม่ <laughs> ทุกคน จกข้าวเหนียวจ้ากินน้ำกันเด้อ นี่ใกล้เป็นหนาตะกินแล้วจ้าคน
เอาไว้ไหน
เอาอะไรก็เอาครับ อยากได้ก็อะไรก็เอาน่องไหนก็เอาสุกไม่สุกไม่รู้
I take two at the same time. Ta, ge det papper också.
อืม
Kan, kan vi try?
ไม่ต้องใส่ครับกินเลยพ่อ
Tack.
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
Tack för pappret.
มันให้ทุกคนเบิงจ้ะ อืม ของบักเขียบ
Mm.
พ่อไม่ต้องกินข้าวเยอะนะกินไก่เยอะๆพ่อ
อือฮึ
เรา
Jag säger jag take for
ว่า tar vi först?
show.
เราตายายเราแก่แล้วเราไม่ต้องกินข้าวเยอะแป้งเยอะ
Jag
ลูก
skulle säga sallad. Mm.
Han spör mig vad vi ska ta först för tjock det. Då kan han spisa.
อืม
Vad ska vi ta nu?
ดูข้างในไก่ว่าสุกหรือเปล่าแต่แม่แร่ข้างในมันด้วยนะ อืมสุกสุกครับลูก อืม กรอบนอกนุ่มในอุ้ย อุ้ยน้ำปลาร้าอร่อยดีจ้ะ
อืม
น้ำปลาร้าที่ซื้อมาอร่อยดี
อืม
พอดีกินกับข้าว
Chicken อร่อยมาก
อืม
ผมจะถามถามน้อง
Jo,
วันนี้น้องได้อะไรที่โรงเรียนแต่ว่า
อืม
น้องไม่ได้ไม่ได้ไปเพราะผมไม่ได้กินอาหารเที่ยงเพราะว่าไปตอนเที่ยง
น้องไม่ได้ไปโรงเรียน ผม ผมไม่ได้กินอาหารเที่ยงเพราะว่าไปโรงเรียนตอนเที่ยง
อืม
ตื่นมาทำไมตอนเจ็ดโมง
เดือนตื่นก่อนแมทธิว
ใช่ ตื่นก่อนแม่
อือฮึเพราะผมคิดว่าจะมีคณิตศาสตร์แต่ว่าคณิตศาสตร์มันเสร็จแล้ว
อ๋อ อืม สอบเสร็จแล้วคณิตศาสตร์ไม่มีแล้ว อืม คือแมทธิวนี่หยุดหยุด หยุดตั้งแต่วันพุธใช่ไหม พุธพฤหัสศุกร์วันนี้ แมทธิวเพราะเป็นหวัดใช่ไหมทุกคน ดีที่ว่าเอ่อแมทธิวสอบเสร็จแล้วเนาะแมทธิวเนาะ
อืม
แมทธิวสอบเสร็จครับ ดีแต่แมทธิวสอบเสร็จแล้ว ก็เลยหยุดได้นะ ไม่งั้นต้องกลับไปสอบวันจันทร์วันอังคารเนี่ย โรงเรียนก็จะปิดช่วงคริสต์มาสแล้วอะทุกคน
วันอังคารใช่ไหม
ใช่
วันจันทร์มีสอบ
อืม วันจันทร์มีสอบเหรอ
อืมฮึ
วันอังคารปิดเหรอ
อืมฮึ
อืม
คุณครูไม่น่ารัก
คุณครูไม่น่ารักอะ คุณครูน่ารักอยู่ อืมให้แม่
ผมไม่ชอบ
ข้อไก่
เฮ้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 ทุกคน
Var lite kan.
อืม
Lite bra.
อืม
อืมอร่อยมากทุกคน
เพราะแม่ข้อไก่
อู้ร้อนร้อนมากเลย
อืม
นมสอง
อืม ครับ กินเลยลูก
อืมอืมพ่อแม่แซ่บบ่
แซ่บ
ว่าปลาแซ่บ
อืม เราไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย เราซื้อมาขวดเดียวไงทุกคน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวจะให้พ่อไปขับรถไปซื้อใหม่ อาทิตย์หน้า Kanske eller hämta två tin för mig, tre tin. Nästa vecka. Bara.
Ja, bara visa bild.
อ๋อ
แนวแนวแนว
จกข้าวเหนียวสู้กัน กินผัก เว้าเล่นๆไปสั้นเถอะครับ กินเขานี่คือสิหยุดกินบ่ได้ดอกจากเขาอ่ะ
สวัสดีครับ
Like I said before, look here, Alexander.
แบบ
Min kanya och mammas.
แต่ปั้นนี้เองสองปั้น
อืม
ยังไม่ได้กินไก่เลยทุกคน หมายถึงว่ากินข้อไก่กับหนุ่มๆไป แต่ตัวเองยังไม่ได้ชิมเลย
No, you have said that. Now you number seven.
อย่าห้ามเบวิสปะปะ
Oh yeah, that's right. Fuck.
คักเนเด้อเพิ่นนี่ โอ้ยเนาะไทยเฮาจังสี่จ้ะ หืมไก่สุกดีแม็ก ได้
อะไรวะ
เมื่อวาน หมักไก่ทิ้งไว้ทุกคน
อือฮึ
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหมอเล็กไม่เห็นคลิปในในในกล้องใช่ปะ
ไม่
ไม่ได้ถ่ายเนาะ
อืม
เลยไม่รู้ว่าตัวเองใส่อะไรมั่งเนี่ยอ่ะ เพราะทุกครั้งมันก็ไม่เหมือนเดิมไง ใช่ไหมแม่
ได้
อืม เพิ่นจะเอามือป่องไว้เด้ อืม เพิ่นจะเอามือป่องไว้มืออุ้มๆนี่ป่องเก่ง <laughs> อืม <laughs> มันได้ว่าหยังเด้
Just the rice.
นี่เป็นไก่ ต้องกินดีๆ
กินดีๆบอก
คำ คำนิดหน่อย
บอก
คำเล็ก
คำเล็ก
อืม
เออนั่นคำเล็กเหรอ ทุกคนตกใจเลยนะนั่นคำเล็กเหรอ
อืม อร่อย
อือฮึ เอ้ย เลียเหมือนงูเลยเนาะ งูทำยังไงนะโอ้โห เอออันนั้นหมูแล้วนะเอ้ย
อืม
เอาอันนี้มือนั่งมือ น้องเขาไม่ใช้มือหยิกหรอกลูก
โอ้
กัดเลย
อืม
โอ้โห
อืม อืม
เอาหนังกรอบๆมันไว้เหรอ
ครับมันอร่อยมาก
Spot Spotsen.
อืม อร่อยมาก
Oh, you give it to me? You give it to me?
อืม กิฟทูมีเลยเนาะ ชอบเหมือนกันสิกรอบๆอ่ะฮะพ่อ
Yeah.
คักแน่ เอ้ย โอ้ความสุข <laughs> เสร็จเนาะฝรั่ง
Go. Vi ser inte koll på det doftar.
เอ้ยน่ากลัว โอเคทุกคน เดี๋ยวจะดูว่าใครกินเยอะกว่าใครวันนี้ <laughs> เอาแบบขำๆนะ โอเคเริ่มที่ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊ากินหมดกี่ชิ้น
หก
หกชิ้น ให้ดูหน่อย หกชิ้น โอ้โห
Ja.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อิ่มแล้วเหรอ
Yeah, you see, I not eat.
<laughs> ไม่กินข้าวเหนียวเลย <laughs> กินนิดนิดเดียวไม่เป็นไร
Yeah.
แมทธิวกินกี่ชิ้นครับ
สาม
ทำไมกินน้อยครับ
ไม่รู้
You know.
ข้าวเหนียวกินหมดหรือเปล่าครับ
ครับ
โอ้มันกินข้าวเหนียวหลายทันทีล่ะ
Yeah, he may shop chicken.
ฮะกินข้าวเหนียวเยอะไงเลยกินไก่น้อยครับลูก
I not like chicken.
Oj,
อะยอง
det var fel.
อะยองกินทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
ห้า
ห้าชิ้นข้าวเหนียวเมิดบ่
บ่
ข้าวเหนียวบ่เมิด
เออเมิดครึ่งเมิด
ให้เบิ่งแน่
ครึ่งเมิด
ครึ่งนึงโอ้ตัวอีแม่กินสองชิ้นจ้ะกับตำแตงเนาะจ้ะทุกคน
แม่กินข้าวเหนียวหมดบ่
บ่เมิด
โอเค
กินได้ปั่นปั่นสองปั่นเองนี่ทุกคนเหลืออยู่กี่ชิ้น
ห้า
เหลือห้าชิ้นทุกคนนี่โอ้โหสุดยอดเลยอร่อยไหม
Yes.
อร่อยมากพ่อ
Every everyone like it, but not Matthew. He only eats some.
พ่อพ่อชอบมากอ่ะ
Yes.
อเล็กก็ชอบเพราะว่ากินตั้งห้านะแมทธิวกินข้าวเหนียวเยอะลูก
But but Alexander want to take off everything around.
เออ
He don't want the side actually.
เอ อ
He want outside.
ใช่ เอาหนังกรอบๆออกก่อนแล้วก็กินเนื้อมัน
<laughs>
เลยจ้าทุกคนจ้ากะสรรหาเมนูเอาที่เพิ่นเพิ่นมักเนาะจ้ะมื้อใดมีแห้งเฮ็ดมื้อใดคิดเมนูออกกะได้กินแซ่บๆนะจ้ะทุกคนจ้า
Alex spiller.
ขอบคุณทุกคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอเนาะจ้ามื้อนี้สำบายดี สวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
Bye bye.
อันนี้มีอันนี้มีอะไรอ่ะพ่อมีแต่วิสกี้เหรอ
Det är bara visk. Ja.
Hvorfor du ikke tar lite grann det er kanskje bra for deg?
Nej, jag vet inte. Jag ska först. Så jag har glas whisky ska jag hämta, men kanske lite.
จะจะอันเปิดเปิดไว้กิน อันนี้อะไรพ่อ
Du vet, det är väl, nej det är
ข้างในเนี่ย
äppelglögg.
ว่าได้หรอ
Glögg äpple, det här är prosecco.
ฮะ
Det där är äppelglögg. Glögg. Äpp, äppel, glögg.
Vad betyder det?
Glögg, det här svarta man brukar dricka till Christmas brukar.
Är det en alkohol och sånt?
Ja, det är det. Men det... Ja, fjorton komma fem, sjuttiofem. Här sippar procent. Stark.
เอาแม่
Jag ska smaka.
Ja.
ถามป้าปาว่าป้าปาจะกินไหมป้าปาไม่กิน เราก็จะกิน
Mm.
สักแก้วหนึ่ง
Men.
มีในบ้านไม่ต้องซื้อเลย
Nej, det är inget sånt.
Ja, vill du sm- ja.
หอมอ่ะ
Ja.
ก็หอมดีนะ ไม่มีน้ำแข็ง
Ja, vill du ha lite okej. Nej, nej.
ไม่มีไม่มีน้ำแข็งพูดถึง
Mycket tar du?
เขาพอ โอ้โห เมาแน่เลยพ่อวันนี้ หนึ่งแก้วป๊าป๊าไม่กินป๊าป๊าไม่ชิมเหรอ
Nej. Nej.
ไม่ชอบเหรอ
Nej, glögg tycker jag inte om. Mm.
เดี๋ยวจะจะชิม อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยนะ
Mm.
จะดูหนังไงทุกคน อ่า ฟูสตักมันหวานหวานแอลกอฮอล์สิบสี่เปอร์เซ็นต์
Ja, det är glöggsmaken som... Det är glögg.
มัน มันเหมือน pepparkaka มันรสชาตินี้เลย Det smakar det.
Ja, lite äppelglögg. Ja, lite grann.
Sluta, herregud.
Ja, det gör det faktiskt.
มันเหมือนเอ่อ
Gingerbread.
pepparkaka pepparkaka
Ginger, gingerbread.
ja pepparkaka Det luktar så samma.
Ja. Mm. Påminner samma.
Riktigt samma.
Ja.
อือหือ
Gonna be more.
Mauli.
แรงมากโอ้แต่ก็กินอร่อยดี มันหวาน โอเคปะ ดูหนังกันทุกคน